นักกีฬาเกือบไม่รอดว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลาประจำปี 2567 หลังกระแสน้ำไหลเชี่ยวพัดนักกีฬา จนต้องเกาะโพงพางเอาชีวิตรอด นายอำนวย พิณสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดกิจกรรมแข่งขัน Singora Lake Swim 2024 ว่ายน้ำข้ามทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นลากูนแห่งเดียวของไทย โดยมีนักกีฬาชาวไทย ชาวต่างชาติ เข้าร่วมแข่งขันจาก 14 ประเทศ โดยชุดแรกมีการปล่อยตัวนักกีฬา ในระยะทาง 5 กิโลเมตรจำนวน 26 คนลงจากเรือ จากนั้นเรือได้ขยับไปปล่อยตัวนักกีฬาในระยะ 2 กิโลเมตรจำนวน 72 คน แต่ปรากฏว่าเกิดกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรง เนื่องจากมีคลื่นลม ทำให้นักกีฬาต้องว่ายทวนกระแสน้ำ และอยู่ในสภาพที่ว่ายถอยหลัง ทำให้นักกีฬาจำนวนมากต้องเกาะเชือกโพงพางที่อยู่กลางทะเลสาบเพื่อเอาชีวิตรอด และขอความช่วยเหลือจากเรือหางยาว โดยหลายคนได้ปล่อยมือจากเชือกโพงพาง มาเกาะเรือหางยาวก่อนที่จะขึ้นบนเรือ จากนั้นก็นำไปปล่อยตัวในจุดที่กระแสน้ำเบาลง ทั้งนี้คนขับเรือหางยาว บอกว่าตนและชาวประมงได้แจ้งกับผู้จัดแล้ว ให้เปลี่ยนเวลาการปล่อยตัวนักกีฬาจากช่วงเช้า เป็นช่วงเที่ยง หรือบ่ายของวันนี้เนื่องจากกระแสน้ำจะลดลง และน้ำไม่ไหลเชี่ยว รวมทั้งขยับจุดปล่อยตัวไปอีกจุดหนึ่ง แต่ก็ไม่มีการรับฟังข้อเสนอแนะจนเกือบเกิดอุบัติเหตุทางน้ำกับนักกีฬา
เขาขึ้นเรือนะเขาขึ้นเรือนะ
ปล่อยลอยตัวมาเกาะข้างเรือ ปล่อยลอยตัวมาเกาะข้างเรือ
วายจะผ่านด่านตรงนี้ก็ซ้อมไปเลยซ้อมแบบพวกซ้อมไปเลย
มาตรงนี้ครับมานี้ ปล่อย
ออกข่าวคุณพึ่งออกข่าวด้วยนะประชาสัมพันธ์จังหวัด
สัมภาษณ์สักคนนะ เก็บไว้เผื่อ
209 by Lee Ho from Malaysia. They not continue for 5 kilometers. หมายเลข520นะครับ น้องบัวบูชาสิริวัลนะครับ จากประเทศไทยนะครับ1 516 51512 นะครับก็เลยต้องขอให้ทุกท่านนะครับ หยุดแข่งขันเราให้ท่านว่าย2 กิโลนะครับ เพราะว่าให้ว่ายไปอีกรอบ
จะมากและที่สำคัญอาจจะไม่ปลอดภัย
ใช่ครับ เนื่องจากความปลอดภัยเป็นห่วงความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ